สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน วันนี้สอนสวรรคโลกได้พามาดูแปลงนาตาอิ่งนะครับ ซึ่งใช้แร่ใบหยกนะครับ หว่านได้2 ครั้งแล้วนะครับ ข้าวสวยมากเลยนะครับ แต่ก็ดีใบตั้งนะครับ ขึ้นเสมอกันดีมากครับ และเขียวนานแล้วข้าวประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่เนื้อที่ประมาณ37 ไร่นะครับ หว่านได้3 อาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยยังเขียวอยู่เลยนะครับ ยิ่งที่เป็นโลมเนี่ยก็คือ เขียวจัดแล้วแตกกอดีมากเลยนะครับ ฝากติดตามนะครับใครอยากรู้ข้อมูลนะครับ สอบถามได้นะครับ ใต้ล่างลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แร่ใบหยกนะครับ จากสอนหวันโลกครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ